สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมีรถตู้เข้าใหม่นะครับ เพิ่งเข้าเมื่อวานนี้นะครับ วันพฤหัสที่ 16 กุมภาพันธ์ วันนี้เช้าวันที่ 17 นะครับ กุมภาพันธ์ ตอนนี้แค่7โมงกว่าๆเท่านั้นเอง ผมมาถ่ายให้พี่ๆชมแล้ว คันนี้เป็นรถตู้เข้าใหม่เกียร์ออโต้ commuter 3.0 ปี 18 เกียร์ออโต้นะครับ ช่วงเนี้ยต้องบอกเลยว่า ใครที่ซื้อรถตู้นะครับ กับผมเมื่อประมาณสัก 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนที่แล้วเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับตอนนี้รถตู้ราคาขึ้น ผมเคยมีทำคลิปนึงนะครับ ว่าทำไมรถตู้ถึงราคาขึ้นนะครับ บอกสาเหตุไปนะครับ คลิปนั้นใครดูคลิปนั้นนะแล้วซื้อกันตอนนั้นก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยใครพร้อมเนี่ยก็ราคามันขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยสเปคเดิมๆสเปคเดียวกันเนี่ยกับสัก3เดือนที่แล้วเนี่ยขึ้นมาประมาณ 50,000 บาทเลย แต่ทำไงได้ล่ะครับ มันขึ้นจากราคากลางนะครับ เรารับมามันราคาขึ้น เราก็ขายราคาที่มัน up ขึ้นมา แต่ว่าก็ สมเหตุสมผลนะ ผมใช้คำแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเราก็คัดรถที่มันเป็นเกรดบนๆนะครับ เกรด B เกรด A มาอ่ะอย่างคันนี้นะครับ commuter ปี 18 เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ล้างนะครับ ผมให้ดูสภาพยังไม่ล้างเนี่ย เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันเป็นเกรดบนๆเลย โฉม minor change นะครับ ปี 18 กระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้ คันนี้ราคา 895,000 นะครับ ไมล์แสนกว่าๆได้เป็นตัวไฟนะครับ multi reflector ปรับระดับได้แบบนี้นะครับ ไฟสวยๆเดิมๆ ด้านล่างนะต้องบอกเลยว่ากันชนหน้าเนี่ยเพิ่งเข้ายังไม่ล้างนะ สภาพถือว่าโอเคนะครับ เดิมดีจริงๆนะครับ คันนี้เป็นรถเช่านะครับของTC Car นะครับ เป็นที่ เป็นบริษัทรถเช่านะครับปลดประจำการพวกนี้ประวัติศูนย์นะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ให้ดูนะครับ ผิวพรรณแบบยังไม่ล้างนะครับเพิ่งเข้าใหม่ นะครับ มีรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ ฝากระโปรงถือว่าโอเคปกติ กระจกนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้แล้ว เป็นฟิล์มของลามิน่านะครับ เป็นฟิล์มของลามิน่ากระจกด้านข้างสีดำๆนะครับยางรีดน้ำฝนนะครับ ก็ สีดำๆนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดบ่อยๆ อย่างแน่นอนนะครับ มาดูผิวพรรณนะครับ ประตูฝั่งซ้ายกันบ้าง และซุ้มล้อนะครับ เดิมดีสวยนะครับ ต้องบอกงี้ คันนี้สภาพมันดีมากๆเลย เดี๋ยวเก็บงานอีกนิดนิดๆหน่อยๆนะครับ เคลือบกันสนิมซุ้มล้อให้ก็พร้อมปล่อยแล้ว เพิ่งเข้าเมื่อวานอันนี้น่าใช้เวลาสัก2-3วันนะครับ ถึงจะพร้อมปล่อยเดี๋ยวผมเช็คปียางให้ คันนี้ลูกค้าจะได้ยางปี สักครู่นะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน ได้ยางปี 22 นะครับโอเค ถือว่าเป็นยางที่ปีใหม่นะครับยังไม่ถึง1ปีเลย เป็นยางต้นปี 22 ครับอันนี้ต้นปี 23 มันก็เกือบปีครับประมาณ11 เดือน มาดูภายในดีกว่านะครับไหนๆก็เดินผ่านมาทางนี้ ภายในต้องบอกเลยว่าเป็นสเปคเบาะหนัง3แถว9นั่งแบบโซฟาใหญ่นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์อัตโนมัติ4 speed เครื่องยนต์ 3.0 นะครับ D4D นะครับโฉมเป็นเครื่องยนต์ของพวกตัว Vigo Champ นะครับ ได้เรื่องของความอึดนะครับความทน ได้เบาะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ3แถว9นั่ง เป็นเบาะแบบ fix ครับสีเทาอ่อนๆ แน่นๆนุ่มๆนะครับแบบนี้มีที่รองหัวให้ด้วย มีเกสตูนะครับสำหรับสีนะครับโทนเดียวกันกับตัวรถเลยเดี๋ยวผมดึงข้างๆให้ชมนะครับ มาเช็คกันนะครับขอบข้างว่าเดิมหรือเปล่านะครับเช็คกับรอยตะเข็บกระดูกงูนะครับตั้งแต่ด้านล่างนะครับไปถึงด้านบน ต้องบอกเลยว่าคันนี้เดิมนะครับร่องตรงนี้นะครับสำคัญนะครับสำคัญมากๆสำคัญกว่าตัวนี้อีกนะครับมันทำยากกว่าถ้าจะปลอมนะครับมันทำยากกว่า แล้วเวลาทำแล้วมันอาจจะไม่เนียนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระดูกงูเนี่ยอาจจะใช้เครื่องยิงอะไรแบบนี้ คันนี้ก็สวยเดิมนะไม่ได้มีรอยชนหนักด้านข้างเลย โอเคครับ มาดูผิวพรรณของตัวรถกันบ้างนะครับ ประตูนะครับประตูสไลด์ ลวดลายของเขาปกติมากๆกระจกนะครับด้านข้างโตโยต้านะครับด้านท้ายโตโยต้า ต้องบอกงี้ครับกระจกเนี่ยด้านหน้าเขาเปลี่ยนกันได้นะครับโดนหินดีดใส่โดนอะไรเงี้ยครับเวลาใกล้หมดประกันเขาก็ไปเคลมกันเป็นเรื่องปกติเคลมประกันชั้นหนึ่งแต่กระจกข้างกับกระจกหลังเนี่ยถ้าเจอเปลี่ยนนะครับต้องเช็คละเอียดเลยว่าทำไมถึงเปลี่ยนครับเพราะว่าเวลาหินดีดเขาคงไม่ดีดใส่ด้านข้างใช่ไหมครับ แต่ดีดใส่แค่ด้านหน้า ถ้ากระจกหลังกับกระจกข้าง มีการเปลี่ยนเนี่ยเราต้องเช็คโครงสร้างละเอียดเลย มาดูท้ายกันบ้างนะครับ นี่ท้ายอันนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ ไฟนะครับไฟทับทิมสีแดงตัดขาวสวยๆแบบนี้ด้านล่างนะครับกันชนหลังมีเซ็นเซอร์ให้แล้วถึง4จุดครับติดเดิมมาจาก เจ้าของเก่าเลยมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆตรงนี้ เก็บงานกันชนให้นะครับอันนี้รถเพิ่งเข้านะสภาพนี้ถือว่าสุดยอดแหละแต่ราคามันสูงครับต้องบอกเลยคันนี้895,000จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 850,000นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 850,000 ที่พี่ท่านไหนสนใจก็ต้องมีเงินออกรถสักเล็กๆน้อยๆนะครับคันนี้ไฟท้ายแท้เดิมนะครับของยี่ห้อไทโคอิโตะ เป็นเดิมโรงงานนะครับโลโก้ ซีลซิลิโคนนะครับด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บสปอตนะครับ อยู่ครบๆนะครับนี่สวยๆแบบนี้ปั๊ม L ปั๊ม R นะครับครบๆเลย ที่พี่ท่านไหนสนใจนะ อยากสนใจรถตู้คันไหนไม่ว่าจะเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual เดี๋ยวผมเช็คละเอียดให้นะครับในคลิปเนี้ยผมก็เช็คคร่าวๆนะเดี๋ยวผมเช็คละเอียดให้ผมผ่านการอบรมนะครับ การตรวจสอบและประเมินรถมือสองแบบมืออาชีพนะครับ มาแล้วนะครับมีใบ cer แล้วนะครับเดี๋ยวผมเช็ครถทุกคันให้พี่ๆเลย สนใจไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้ผมตรวจสอบให้นะครับทั้งโครงสร้างหลักๆนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับตัวช่วงล่างด้วยเดี๋ยวตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับทุกคันนะครับสำหรับลูกค้าของผม นี่ครับ ภายในก็รถเข้าใหม่สภาพนี้ถือว่าปกติแล้วก็สวยมากๆเลย ฝั่งนี้นะครับ นี่ผิวพรรณของเขา นะครับสวยๆเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมดีกว่า อ่ะไมล์นะครับอย่าตกใจนะครับเยอะครับ ไมล์180,000นะครับไมล์180,000วิทยุเดิมนะครับ JVC นี่แต่ภายในก็สวยๆนะครับได้มีแอร์แบ็ก2ลูกนะครับแล้วก็ด้านข้างผมดึงตะเข็บให้ดู นี่สวยๆเลย นะครับเวลาดึงดูเนี่ยเราอยากรู้ว่าเขาทำสีหรือเปล่าเอามือลูบนะครับถ้าลื่นๆเนี่ยไม่ได้ทำสี นะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมได้0659513374ครับ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวเปิด ด้านหน้านะครับให้ดูว่าพวกคานพวกอะไรเงี้ยเขาสภาพสวยเดิมดีหรือเปล่า อ่ะ ดูกันนะครับดูแก้มก่อนเลยแก้มโอเคน็อตไม่เคยขยับนะครับในส่วนของด้านข้างนี้ ไฟหน้านะครับเดิมแท้ไทยโคอิโตะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับคานหม้อน้ำตรงๆแบบนี้ ครับพวกสติ๊กเกอร์มอกนะครับอยู่ครบๆ นี่ mark ต่างๆนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับสำหรับตัวหม้อน้ำตัว mark น็อตนะครับอยู่ครบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับสวยๆ ไฟหน้าแท้เดิมนะครับไทโคอิโตะเหมือนกัน อันนี้ด้านหน้าถือว่าโอเคปกตินะครับตัวอินเตอร์อะไรเงี้ยครับอยู่ครบๆเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง มาชมห้องเครื่องกันนะครับ คู่หนึ่ง ผมเช็คห้องเครื่องให้ อึ๊บ อ่ะ อันนี้ห้องเครื่องแบบสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับตัว mark น็อตต่างๆนี่ครับไม่เคยแกะเครื่อง นะครับ ไม่เคยแกะสายไฟ plate อยู่ครบนะครับ น็อตตรงนี้ไม่เคยขยับเลยเห็นไหมครับ ไม่เคยขยับเหมือนกันคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเกรด D นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเกรด A เนี่ยต้องเป็นรถที่วิ่งไม่เกิน3ปีและไม่เกิน 50,000 กิโลถ้าคันนี้ตัดเกรดเนี่ยครับตามจากที่ผมเรียนมานะครับก็ผ่านการอบรมมาก็คันนี้จะเป็นเกรด D นะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับโครงสร้างเดิม 100% แต่ไม่เกิน 50,000 โลนะครับแล้วก็วิ่งเกิน ไม่เกิน 50,000 โลแล้วก็รถเกิน3ปีคันนี้จะตัดเกรดเป็นเกรด D นะครับแต่โครงสร้างหลักๆอะครับมันก็เหมือนเกรด A แหละครับแค่ปีเยอะกว่าแล้วก็ไม่เยอะกว่านะครับนี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆท่านไหนสนใจ ทักไลน์หาผม ID PEK152 หรือโทร 0659513374 อยากได้รถตู้มือสองนึกถึงผมเท่านั้นนะครับพิเศษกว่าใครถ้าซื้อกับผมผมตรวจสอบด้านหน้าด้านข้างด้านหลังห้องเครื่อง ทุกส่วนให้พี่ๆเลยนะครับผมผ่านการอบรมมาตรฐาน การพิจารณารถมือสองนะครับ ก็ถ้าพี่สนใจโทร 0659513374 ออโต้ manual โม่งน้อยโม่งใหญ่ เวนจูรี่ pre-order ได้นะครับสนใจทักเข้ามาปรึกษากันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวหาดอกเบี้ยถูกให้ 2.79% ขับฟรีให้อีก90 วันขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ